ครับผมผมก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนนะครับเป็นแบรนด์เอสเอร์ของไฮเออร์นะครับก็ได้ทำกิจกรรมกับทางไฮเออร์มาก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าไฮเออร์ก็จะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรม CSR ตอบแทนสังคมค่อนข้างเยอะทำให้ผมรู้สึกดีตรงนี้ด้วยนะครับก็ไฮเออร์ก็จะมีโครงการที่ชื่อว่าไฮเออร์ให้เธอนะครับเป็นโครงการที่ทำขึ้นมาเพื่อตอบแทนสังคมนะครับก็จะเป็นการบริจาคบุคคลทางการแพทย์นะครับหรือว่ามีการบริจาคของยังชีพนะฮะแต่ว่าปีนี้ครับก็โครงการไฮเออร์ให้เธอนะครับก็ มาร่วมกับประกาชาติไทยเป็นครั้งแรกครับก็มาร่วมเป็นกระบอกเสียงครับในการที่จะเชิญชวนคนไทยทุกๆคนเลยครับให้มาร่วมบริจาคเลือดด้วยกันนะครับผมเพราะว่าโดยเฉพาะในช่วงนี้นะฮะที่เป็นภาวะที่คลังเลือดค่อนข้าง,งขาดแคลนนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภาวะของสถานการณ์โควิดก็ตามที่ทําให้หลายๆคนอาจจะไม่กล้าหรือว่าอาจจะมีความกลัวที่อาจจะออกมาบริจาคเลือดหรือว่าจะบางทีเนี่ยศูนย์รับบริจาค ก็จ,จะเดินทางไปยากหรือว่าูนย์เคลื่อนที่ก็อาจจะเดินทางไม่ได้เพราะในสถานการณ์แบบนี้นะครับก็อยากเชิญชวนคนไทยทุกคนครับให้ออกมาบริจาคเลือดก,กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเลือดของคุณเนี่ยอาจจะแค่ถุงหรือสองถุงนะฮะสามารถต่อชีวิตให้คนได้อีกหลายชีวิตเลยครับผมอยา,ากบริจาคเลืก็ปล่อ,อยไม่ไครับของผมก็คือ่เยง ไม่เคยรู้ก่อนเลยเป็นยังไงเล่าเลยนะคเับครับครับผมก็เชิญชวนนะครับทุกคนนะครับคนไทยทุกคนให้มาร่วมบริจาคเลยกันนะครับแต่ตอนนี้โครงการไทเออร์ใ <oh ห้เธอนะครับก็จัดอยู่ที่สภากาชาดไทยนะครับตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่13กุมภาพันธ์นี้นะฮะใครที่มาร่วมบริจาคเลือดเนี่ยก็จะได้โค้ดแบ็คน่ารักน่ารักจากไทเออร์ไปด้วยนะครับก็มาร่วมบริจาคเลือดกันเยอะๆครับผมโอเคครค่ะ ทุกทีดูเด็กจังเลยเนาะปกติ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 ครับจริงวหมที่บอกว่คนมีคำรักมันจะดูเด็กลงไปไม่ผมก็อายุเท่าเดิมหน้ามันดูสดใสมากคือ ก็ก็อาจจะแบบว่าเป็นช่วงที่เราได้ทําอะไรแล้วก็มันก็อ่แน่นอนพอเวลามันมีเรื่องราวอะไรดีๆอย่างนี้มันก็จะแบบเหมือนกับเราก็ได้มีความผ่อนคลายในในตัวเองด้วยมนะครับแพรว่าก็แปลว่าแพรว่าลุงแห้งมานาจุ้งกระจุ้งกระจุ้งไปเลยบอกแพรวาว่าไปดูลุงข้างๆตัวเองก่อนคือเราข้างลากเราไม่ข้างลากคือความจริงแล้วผมก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบ สร้างรักอะไรมากแต่ว่าคือหลายๆผมว่าอาจจะเป็นเรื่องว่าหลายๆคนแต่ผมผมเป็นคนที่ทุ่มเทให้ความรักแหละแต่ว่าอาจจะเป็นว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นภาพผมในมุมแบบนี้อาจจะไม่เคยเห็นเลยแต่พอมาเห็นเขาอาจจะแบบมีการแซวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าผมทุ่มเทความรักไหมก็ทุ่มเทแหละเราก็เราก็จริงจังเราก็รู้สึกแฮปปี้กับโมเมนต์นี้ติดแฟนไหมคะติดแฟนแล้วติดแฟนยังยังยังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่ได้เป็นแฟน จะยัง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 ไม่ใช่ยัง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 อันนั้นที่ต่อย้อนถามก่อนเป็นเจอกันในปีอะไรกันตอนไหนคือพี่บอกว่าก็คือตามที่เคยบอกไปเลยครับคือคำจริงคือรู้จักกันอยู่แล้วต้องเคยต้องเคยเจอกันอยู่แล้วเพราะว่าครูเฟย์เขาก็ทำงานอยู่ในวงการมานานเราเราก็ทำงานในตรงนี้อะไรเงี้ยก็มีเจอกันบ้างตามอีเวนต์อะไรเงี้ยรู้จักกันบ้างอยู่แล้วแต่ว่าที่ได้รู้จักกันมากขึ้นเพราะว่า ไปรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน,กนอะไรเงี้ยก็เหมือนกับมีคอนเนคชันขึ้นมาครับผมก,ก็เลยก็เลยได้มีโอกาสทำความรู้จักกันมากขึ้นพอเราได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นก็ก็รู้จักนิสัยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกชอบเจ้าวันทำไมเรียกแฟนอะคะนี่ยังไม่ได้คือยังยัง,ย,ง,ย,งยังไม่ได้ขอแฟน ใช่ใช่ยังไม่รู้ยังไม่รู้ครับก็คืยยังยังทำจริงแล้วก็ไปอยู่อยู่ในสถานะแบบเป็นเป็นคนคุยกันอยู่แต่ว่าก็สนิทกันมากขึ้นครับก็แบบมีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นได้ไปไหนไปไหนด้วยกันมากขึ้นสนิทกนแต่เราบอกว่าเอาเปิดตัวกับเพื่อนกันเปนดีแล้วมันหมายควว่าเราระบุสถานะเวลาเราพิเศษขึ้นแล้วอ๋อก็คงไม่ได้ถึงขั้นแบบระบุสถานะหรือว่าอะไรแต่ว่าพอดีวันนั้นก็มีการชวนกานว่าเออใครว่างแบบไปกินข้าวกันไหมก็จะมีไปปกคุยงงคุยงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ก็เชยชวนชวนกันไปแต่ว่าก็คือการไปกินข้าวด้วยกันมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นการระบุสถานะหรือว่าอะไรแต่ว่าถามว่ามันก็คงเป็นอะไรที่สนิทมากขึ้นแหละถึง,ถ,งถึงตรงจุดที่ว่าเขามาเจอเพื่อนผมได้ผมมาเจอเพื่อนเขาได้อะไรย่างนี้มันก็นาก่าจะแสดงความถึงความสนิทมากขึ้นเขาเข้ากับเพื่อนเราได้ไหมคะก็เข้าได้นะเพราะว่าความจริงแล้วเฟยเขาก็ได้รู้จัก เพื่อนๆผมอยู่บ้างอยู่แล้วอะครับแบบก็คือคนในวงการด้วยก<ม>ันอะไรเจอแม่ได้ยังบ่อยเคยเจอแล้วครับ <ๆ S 1> เคยเจอแล้วครับแม่บ้างแม่ว่าไงเหรอเคยเจอเพราะตอนนั้นพอดีเฟย์เขาไปถ่ายงานที่ที่สตูผมครับแล้วก็แม่แม่ก็อยู่ที่สตูก็ก็มีพูดคุยกันเขาก็มีพูดคุยกันมีทักทายพูดคุยกันแม่ดังแม่แมว่าอะไร แม่ก็รู้ว่าคือแบบคนที่เราจีบอยู่อะไรเงี้ยคนคนที่เราคุยอยู่แล้วแม่ก็ถามเราเพิ่มเติมไหมคะว่ายังไงแล้วเขาก็มีถามบ้างครับว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างคุยแล้วเป็นยังไงบ้างเขาไปเกี่ยวข้ามเขาโอเควันไหนวันไหนก็โอเคไปคุยใครก็โอเควันไหนก็เคยเจอแล้ววันไหนเจอครั้งแรกก็ไปเล่นด้วยเลยวันไหนเขาเป็นคนสนิทคนง่ายอยู่แล้วแล้วก็เขาก็จะแบบผมก็แบบถามว่าเออเจอเจอพี่เพย์ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยวันไหนก็ตอบชอบสบายใจแม่ถามแบบ สบายใจที่สุดแล้วนล้ววันใหม่ความจริงวันใหม่พอโตขึ้นเขาเขาก็มีความเข้าใจมากขึ้นแหละแม่เกดก็เตรียวไว้ต้ง40บาทแม่ทำงานที่จะต้องขนาดใหแม่เกดเหรอฮะเตรียมเตรียมทุ่มหนักเลยฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเกดเขาไม่ยอมที่จะมีเป็นตัวเป็นตนก็ได้แม่ถึงต้องยอมทุ่มทองแบบนี้แล้ววันนั้นเอยังไงเล่าโมเมนต์ที่แบบจับพี่เกดนั่งโซนเดี่ยว ก็คือเอา้าพูดตรงๆวันนั้นที่เราชวนกันไปก็คือเป็นแก๊งที่เราทําทํารายการด้วยกันนะฮะความจริงก็คือมีแค่เกสคนเดียวที่แบบยังไม่มีเป็นตัวเป็นตไม่เปิดเผยตัวตนออกมาเลยลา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 าไม่ถึงว่าเขาก็ยังไม่ได้มีแฟนแหละอ่ะนะครับก็ก็เขาก็เป็นคนเดียวที่แบบตรงนั้นก็เลยเราก็เลยจับเขานั่งเก้าอี้แบบแก๊งของเขาตอนนี้คนทั้งประเทศสมุทรสาครไม่เกศแล้วนะ อย่าไปสงสารมันะแต่ไก้ครับคุณปั่นเลยนะว่าตัวดีตัวดีท่เราข้างรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณปั่นข่าวนี้เลยนะว่าคุณคั่งรักอ่ะคือผมผมข้างรักไหมก็อย่างที่บอกไปผมว่าน่าจะเป็นมุมที่คนไม่ค่อยเห็นมากกว่าแต่ตัวเราเองอ่ะเราเราก็อินแหละอ่ะผมพูดตรงๆว่าก็เราเราแล้วก็ยิ่งยิ่งด้วยตัวของของเฟย์เองด้วยอะไรที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าคลิกมากน้องเขาเป็นคนน่ารักทีสายดีมากอะไรย่างเงี้ยเราก็คุยเราก็คลิกเราก็อินกับแบบโมเมนต์ตรงนี้อะครับแต่เราคุยอะไรที่ว่าแบบนอะไรเงี้ย ใช่คือคุณมองว่าบอยมุ้งมิ้งขึ้นอหมุ้งมิ้งขึ้นคือผมอาจจะไม่ได้เชิงมุ้งมิ้งมากขึ้นแต่ว่าผมอาจจะเป็นเนี่ยพอพอมาตั้งแต่ที่ที่มาสัมภาษณ์เรื่องเรื่องนี้ก็เลยเหมือนรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่พูดเรื่องนี้ออกสื่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เผินเผลนเจริงเขา,เคคา,าพูดแล้วก็เผลนอะไรอย่างเงี้ยเนือแตกเลยอยขนาดไปครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าชอบผู้หญิงคนนี้คนนี้ใช่เลย ก็คืออย่างแรกเลยที่รู้สึกก็คืออ่นหนึ่งคเราคุยกันถูกคอใช่ไหมครับคุยกันภาษาเดียวกันแล้วก็สองชอบ,อบนนที่เขาเป็นคนจิดใจดีเออเขาเป็นคนแบบเออเป็นคนใจกว้างเป็นคนแบบว่าเป็นคนหิตใจน่ารักอะ่ะเขาเป็นคนแบบเออมองโลกในแง่บกะะวกอะไรก็จะแบบชอบ,ชอบอะไรที่สุดความจริงแล้วก็ชอบชอบความ เป็นคนจิตใจดีครับอันนี้อันนี้คือชอบนี้ที่สุดเป็นช่วงที่ที่ศึกษาที่ที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันอ่ะมันมีอะไรที่ต้องปรับเข้าหากันเราไม่่อ้เราต้องปรับเข้าหากเข้ามากว่อก็เป็นก็เป็นธรรมดาครับทุกทุกคนนะทุกทุกคู่ก็ต้องมีการแบบปรับเข้าหากันแต่ไม่มีแต่ยังไม่เป็นแฟนแต่เราห่วงเพราะหนักมากเลยนะชุดไว้นองไว้นางนี่ก็ีแซวก็มีแซวบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า คือเราเราก็ไม่ได้ไปเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์จะไปจํากัดอะไรเขาอยู่แล้วนะก็เป็นเป็นไลฟ์สไตล์เขาซึ่งเราก็ชอบที่เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าเ,เราก็มีไปแซลบ้างแซลแบบแแบบเอ้ยแบบว่าไปเที่ยวที่หน้าหนาวบ้างที่หนาวๆบ้างนะนีย่ยอะไรก็บินแซลบ้างครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเราก็ชอบเขาที่เขาเป็นแบบนี้แล้วเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาแต่แต่อย่าไม่คมีแฟนน้อยจะไม่้องไปแฟนแต่งหนว่าผิวหรือโบนอะไรอย่างเงี้ยนะน้อก็ก ความจริงแล้วก็กก็็ยิ่งน้อยยิ่งยิ่งปก็กินเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีอ่ะผมกินเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของเขาฮะไม่ว่าเรราาะว่ไงบ้างพอเราพอแล้วว่าเขาก็รับรู้ว่าเราก็แซวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราก็ไม่ได้แบบไปแบบจริงจังขนาดนั้นหรือว่าอะไรแบบไมถึงกับไม่ได้ไม่ได้ไปห่วงจริงจังเขาเขาก็พอรู้บ้างเขาเขาก็แบบ แต่เหมือนกับเอาจร, Bref, จริงๆเราเราเราก็รู้อ่ะรู้จักเขาในระดับหนึ่งว่าเออเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นเชิงเป็นแนวน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้เวลาเราอย like ู่กับเขาเราไม่เป็นแบบว่าเขาบอกเราเป็นคาแรคเตอร์เลยไม่ได้แบบเป็นเพียงอะไรอย่างเงี้ยคือ ผมก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่เวลาคนเห็นผมออกสือ่อจะเป็นในมุมที่ค่อนข้างแบบว่าเฮฮาฮาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงผมก็มีอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมที่ค่อนข้างแบบเป็นคนจริงจังเป็นคนแบบว่าเนิ่งๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้คือในบางทีที่เราอ,อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไปตลกจริงท้องตลอดก็ไม่ได้ลแล้วก็จะมีมุมของเราที่เป็นมุมผู้ใหญ่เราก็เราก็มีมุมผู้ใหญ่ที่อยากให้เขารู้ว่าเราก็สามารถที่จะปกป้องดูแลเขาได้ด้วยมีแผนจะขอเป็นแฟนนะจคะอะไรนะมีแผนจะขอเป็นแฟนนะ ผมว่าไอ้ไอเรื่องนั้นนะวันหนึ่งมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็มันก็เป็นเป็นรอไปเป็นเป็น,ปนตามจังหวะแล้วก็เวลาที่เหมาะสมดีกว่าก็ยังไม่ได้อยากไปเร่งมากทุกวันนี้ที่คุยกันเออได้ทํากิจกรรมด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันมันมันก็แฮปปี้มีความสุขอยู่แล้วครับไอ,ไอตรงที่ว่าจะมา เป็นคําจํากัดความขึ้นมาวันหนึ่งผมว่ามันก็ต้องมีแต่ว่าเอาไว้เดี๋ยวขอมันถึงจังหวะที่เหมาะสมมันถึงวันที่ที่ใช่ที่เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองนะเดี๋ยววันนั้นผมก็ถ้ามันเกิดผมก็บอกแน่นอนอย่างมาดับไม่ทันเข้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเวลาจะส่งกับบ้านต้องส่งตรงเวลาไหมอะไรนะเวลาแบบไปส่งที่บ้านนะ้องต้องส่งตรงเวลาไหมเดี๋ยวที่บ้านเพราะว่า คือจริงแล้วก็เวลาไปส่งก็ก็ต้องดูนะว่าแบบไม่ไปส่งดึกเกินหรือว่าอะไรแล้วก็ต้องมีความเกรงใจเพราะว่าเราเรายังไงดีอะแบบชวนลูกสาวบ้านเขาออกมากินข้าวกินข้าวเพราต้องกลับแบบไม่ดึกมากอะไรเงี้ยก็ไม่เกินกี่โมงไม่เกินกี่ทุ่มไม่ไม่ได้มีระบุครับก็แล้วแต่แต่ว่าคือจะไม่ดึกมากเราเกรงใจเป็นแบบว่าคนขับรถขับรถเป็นสัญลักษณ์ ็ขับรถไม่เปนอ๋อใช่คือเฟย์เขาขับรถได้เป็นใช่ครับก็จะมีคือในบางทีที่เขาไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับไปกินข้าวกินข้าวแล้วก็อาจจะมีการกลับมืดบ้างอะไรย่างเงี้ยเราแล้วเขาก็จะบอกเขาจะกลับแกร็บเราก็จะบอกว่าเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วก็แบบไม่อยากให้ให้แบบกลับคนเดียวตอนกลางคืนอย่างเงี้ยอ่ะก็จะมีถ้าเราว่างเราก็จะขับออกไปรับมาส่งฮะเขาไม่เป็นบีเทสบีเทส เก่กว่าทุกปีอะค่ะคุณ14แล้วเนี่ยวันวันท้ายแรกของเราด้วยในรักครั้งนี้ด้วยนะกดดันไหมก่อนก็ไม่ได้ไม่ได้เชิงกดดันนะครับคือเออสำหรับสำหรับผมแล้วคือด้วยด้วยผมอายุเท่านี้ด้วยนะคือผมก็ ดูเสียทรงคือคือคือเป็ผู้ใหญ่มากเลยอะไม่ไม่ไม่คือคือผมไม่ได้เรียกว่าไงดีอ่ะถามว่าคือผู้หญิงทุกคนอ่ะผมว่าชอบให้คำถามการเทศกาลนี้แต่ตัวผมเองอ่ะผมก็ก็คือรู้ว่าเขาก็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 ให้คำถามการเทศกาลนี้เราเราก็แต่คือเราก็ไม่ได้อะไรยิ่งใหญ่อ่ะก็คือมีนัดกินข้าวกินข้าวกันอะไรว่ากันไปกับตามเทศกาลเรียกว่าวันเลนทาร์ปีนี้ไม่เหงาก็ไม่เหงาไม่เหงาอยากไม่เหงามากี่ปีโอนานมาก ผมคิดว่ามันก็คงไม่ได้แบบต่างจากเวลาเราไปทานข้าวด้วยกันมากเท่าไหร่แต่อาจจะแบบมีความพิเศษมากขึ้นคล้ายๆกับตอนวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเทศกาลวาลเลนไทน์อะไรประมาณเตรียมร้านอดอกไม้อะไรก็มีแบบมีเตรียมแบบจองร้านอาหารกันไว้นู่นนี่อะไรน,นู่นนี่ประมาณนั้นประมาณนั้นมีซีนะอะไรไหมอาจจะไม่คงคงไม่ได้ถึงขนาน,นครับก็แบบไปทานข้าวกันแต่ว่าคือเพราะว่าด้วยด้วยทางที่ที่ผมกับเปก็ค่อนข้างแบบ เราไลฟ์สไตล์เราก็ค่อนข้างแบบซิมเพิลซิมเพิลด้วยสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้าปกต<ม>ิวันเลนทายบอยวันเลนทายบอยทำอะไรถ้าสมมติว่าไม่ได้มีแผนกันก็ถ้าไม่ทำงานก็ก็ไม่ทำอะไรอ,อเฉยเฉยๆปีนี้ก <มา S 1> ็เลยไม่รับงานเลยปีนี้ปีนี้ก็ไม่ได้มีงานติดต่อมามอก็พอดีเลยทุกคนหน้านี้ก็มีงานคู่ติดต่อมาแล้วเหมือนกันรูปคู่ครั้งแรกอ๋อมีมีครับก็มีงานคู่ติดต่อเข้ามาบ้างก็มีแบบมีทั้งงานลง ลงโพสรีวิวลงอินสตาแกรมอะไรเงรี้ยหรือว่างานอีเวนต์ก็มีต่อมาเป็นไงครับแบบบรรยากาศกาันแบบทำงานด้วยกานแบบกับคู่ของเราก็ดีครับแต่มันก็มีความเกรงๆบ้างนิดหน่อยนะก็มีก็มีขเขินๆบ้างนะเพราะว่าแบบคือ,อถ้าเอาจริงๆผมก็ไม่เคยทำงานกับคนที่คุยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นครัร้งแรกก็จะมีความแบบมีความ เก่งๆนิดนึง<ล>เพราะว่าผู้รักอ่ะแล้วเป็นทีมผู้รักอ่าฮะ,ะเพราะว่าแบบคือทำงานใช่ไหมแบบทีมงานสายตาก็จับจ้องเราเราก็แบบมีความเก่งๆเหมือนกันเขาฟิวไหมเขาฟิวยังไงไม่ต้องก็ไม่แต่ว่าคือโอเคก็คือแต่ทุกครา้ที่เฟยเขาก็ทำงานมาเยอะอะไรเง,งี้ยก็ต่างคนก็รู้ว่าอ่ะเป็นาการน่า <ทำ S 1> จะเ<ง>ยอะกว่าเขานะเราได้รับการยอะกว่าแต่เราก็มีความเก่งๆอะครับออกมาดูรูปแล้วแบบเใช้ยังไงหรือเปล่าแบบแบบรูปที่ถ่ายออกมาแบบเสซร์หรือยังไงไม่ ดูแล้วเออก็น่ารักดีน่ารักดีมันจะมีรูปคู่อื่นที่ไม่ใช่รูปงานไหมก็เดี๋ยวรอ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 ครับมาในไทยมาไหมมาในไทยมาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดดูก่อนต้องมาแล้วแหละมันคงมาตามโอกาสผมว่ามาตามมันผมว่ามันจะมาตามจังหวะระยะเวลาตามโอกาสนะครับแต่ว่าคือคือแต่ยังไงคือแบบเออเราเราก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่แบบโปรไฟลหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเต็มไปตามจังหวะตามโอกาสอยู่อ่ะมีติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะงานคู่ก็มีบ้างนะครับมีบ้างเรื่อยๆครับผมมีบ้างเรื่อยๆคุณโฟกัสเรื่องความรักเกือบขึ้งนะครับโซบารู้สึกยังไงบ้างต่อความรักของคู่เราเนี่ยต้องถูกโฟกัสบ่อยก็คือเราก็ทำตัวปกตินะครับคือ ก็เข้าใจว่าทํางานตรงนี้แน่นอนก็เวลามีเรื่องราวมีความร่วมความรักอะไรกนะ็อาจจะเป็นเรื่องที่ที่โดนจับตามองโดยส่วนตัวผมก็โดนถามเรื่องนี้มาตลอดนะครับแต่ว่าแค่ตอนนี้สถานะน่าจะเปลี่ยนไปนะครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะค,คงไม่ได้ถึงขั้นแบบมาทําให้การใช้ชีวิตหรือว่าการทํากิจกรรมร่วมกันมันต้องเปลี่ยนไปกนะ็คงเหมือนเดิมฮนะอยากอยากไปไหนก็ไปอยากทานอะไรก็ทานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแค่เราทําทุกอย่างให้มันอยู่ในในกรอบความ ดีเลยค่ะ<ม>ตามรู้สึกจริงๆเลยคือกลับทำรักทนี้เรามองไกลถึงแต่งงานเลย <c oughs> ค,ค,คือคือคือเรื่องเรื่องความความเอาเป็นว่าไอ้เรื่องความจริงจังอ่ะเราเราจริงจังแน่นอนครับเราเราเราก็ผมผมเชื่อว่าทุกคู่ทุกคนอ่ะพบกันคุยกันมันมองไกลกันทุกทุกคู่แหละนะครับแบบยังไงก็มันไม่มีใครพบกันแล้วแบบ จะมองว่ามันจะจบเมื่อไหร่มันไม่มีหรอกมันก็อยากจะแบบให้กออนกันไปเรื่อยๆครับผมเชื่อว่าทุกคู่เป็นอย่างนั้นผมเองก็เหมือนกันก็เราก็ค่อยๆดูกันไปนะครับก็เป็นไปได้ก็อยากจะให้ g อ on กันไปเรื่อยๆครับมีภาพก็เป็นเจ้าสาวเป็นเจ้าใจเย็นๆได้ชียา์มาเชียย์ครับผหก็ก็ก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นครับก็เป็นสิ่งที่ที่ที่ผมว่าทุกๆคู่ที่ที่ที่สร้างสร้าง สร้างโมเมนต์สร้างความรักด้วยกันก็อยากจะมีจุดจุดนั้นที่เราได้กอดไปเรื่อยๆตลอดไปพอเคยถามน้องมา่าน้องประทับใจในตัวเราก็ความก็จริงก็ก็มีเคยถามบ้างครับผมเอาเอาเท่าที่เขาเคยบอกผมก็คือเขาเขาก็บอกผมว่าแบบผมดูแลเขาดีผมแบบเอประมาณนี้เรื่องแบบว่าว่าเออผมผมผมแบบเอาใจใส่แล้วก็แล้วก็ดูแลเขาดีแล้วก็แบบ ทุ่งแค่ข่าวนี้ครับคือเนี่เวลาพูดถึงความรักเสี่ยงไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องตัวเองเท่าไหร่โอเคไหมโอเคนะทุกคนโอเคนะทำเรื่องเล่นนี้ให้ให้เป้าแม่หน่อยครับโอ้โหลืมไปเลยจริงแล้วให้ให้อย่างเป้าแม่ทุกปีครับแต่ว่าขึ้นขึ้นอยู่กับว่าปีไหนให้เท่าไรให้ให้เดียวหรือให้รวมๆกับน้องพัทก็เราแต่ แต่เพนี้ก็แยกเดียวแยกเดียวแล้วตามตามจังหวะหลังเดียวกันไมเป็นเลขนั้นนะครอ,อ๋อเป็นเลขนั้นคือความจริงแล้วไม่ได้ไม่ได้มีความหมายหรือมีนิ่งอะไรเลยครับพอดีว่าปกติผมให้แม่เป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องการเงินของผมอยู่แล้วครับแล้วก็พอดีมันมีเงิน ก็คือผมให้แม่เนี่ยหนึ่งล้านหกแสนเกมก้พันเก้ารอิควจริงมันาจากเลข1นึ่งล้านเจ็ดแสนพอดีว่ามันเป็นเงินก้อนที่เกี่ยวกับการขายที่แล้วก็บวกลบคูณหารพวกๆปก๊บกเนี่ยเงินก้อนนี้ของผม อยู่กับในบัญชีแม่เฉยๆก็เลยก็เลยก็เลยยกให้แม่ไปเลยครับแต่ว่าก็ตัดออกบาทหนึ่งเพื่อแค่ว่าให้เลขมันเป็นเลขเก้าเลขมงคลนีก็จะเหมือนส่วนมากเวลาบ่อยให้แม่จะมีเป็นเก้าเก้าเก้าใช่ใช่ผมก็จะให้เลขเก้าลงท้ายด้วยเลขเก้าครับเก้าหน้าเจริญเก้าหน้าอย่างนี้เป็นเลขมงคลครับแค่นั้นเองครับมัประกาศเลยว่าน้องพันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวชอบลงลง i n s t กรมโมเมมีส่วนเกี่ยวข้องใช่น้องพัชก็เลยให้แยกไปครับ